CGNTV.
สวัสดีครับ เป็นการดีที่เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้าในรายการ Living Life กับผมอาจารย์สุรพล ใบบริบาลกุลครับในเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่ 25 ข้อที่ 14 ถึง 30 ครับ
มัทธิว บทที่ 25 ข้อ 14 ถึง 30
เพราะว่าเหมือนอย่างชายคนหนึ่งที่กำลังจะออกเดินทาง เขาจึงเรียกบ่าวทั้งหลายของตนมา และฝากทรัพย์สิ่งของของตนกับพวกเขาไว้ คนหนึ่งท่านให้5 ตะลันต์ คนหนึ่ง2 ตะลันต์ และอีกคนหนึ่งตะลันต์เดียว ตามความสามารถของแต่ละคน แล้วท่านก็ไป คนที่ได้รับ5 ตะลันต์ก็ไปทันที เอาเงินนั้นไปค้าขาย ได้กำไรอีก5 ตะลันต์ คนที่ได้รับ2 ตะลันต์ก็ได้กำไรอีก2 ตะลันต์เหมือนกัน แต่คนที่ได้รับตะลันต์เดียวนั้น ออกไปขุดหลุมและซ่อนเงินของนายไว้ หลังจากผ่านไปเป็นเวลานาน นายของบ่าวทั้งหลายก็มาคิดบัญชีกับพวกเขา คนที่ได้รับ5 ตะลันต์ก็เอาเงินกำไรอีก5 ตะลันต์มาชี้แจงว่า นายเจ้าข้า ท่านมอบเงิน5 ตะลันต์ไว้กับข้าพเจ้า นี่แน่ ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีก5 ตะลันต์ นายจึงตอบว่า ดีแล้ว เจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมาก เจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด คนที่ได้รับ2 ตะลันต์มาชี้แจงด้วยว่า นายเจ้าข้า ท่านมอบเงิน2 ตะลันต์ไว้กับข้าพเจ้า นี่แน่ ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีก2 ตะลันต์ นายจึงตอบว่า ดีแล้ว เจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมาก เจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด คนที่ได้รับตะลันเดียวก็มาชี้แจงด้วยว่า นายเจ้าข้า ข้าพเจ้ารู้อยู่ว่าท่านเป็นคนใจตระหนี่ เกี่ยวผลในที่ที่ท่านไม่ได้หว่าน รวบรวมในที่ที่ท่านไม่ได้โปรย ข้าพเจ้ากลัวจึงเอาเงินตะลันของท่านไปซ่อนไว้ใต้ดิน ดูสิ นี่เงินของท่าน นายจึงตอบว่า ไอ้บ่าวชั่วและเกียจคร้าน เจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่า เราเกี่ยวในที่ที่เราไม่ได้หว่าน รวบรวมในที่ที่เราไม่ได้โปรย เพราะฉะนั้นเจ้าควรเอาเงินของเราไปฝากกับนายธนาคาร เมื่อเรามาก็จะได้รับเงินทั้งดอกเบี้ยด้วย เพราะฉะนั้นจงเอาเงินตะลันเดียวนั้นจากเขา ไปให้คนที่มี10 ตะลัน เพราะว่าใครที่มีอยู่แล้วจะให้แก่คนนั้นจนมีอย่างเหลือเฟือ แต่คนที่ไม่มี แม้แต่สิ่งที่มีอยู่ก็จะเอาไปจากเขา เอาไอ้บ่าวชั่วช้าไปทิ้งเสียอย่างที่มืดภายนอก ซึ่งที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน
พระคำของพระเจ้าใน วันนี้เนี่ยก็คือตามเรื่องว่าอุปมาเรื่องเงินตะลันต์ ก็หลายคนคงคิดว่า ความสามารถของเราหรือความเก่งของเรา รายได้ของเราหรือตำแหน่งงานที่เราทำมันเป็นสิทธิ์ของเรา ที่เราจะใช้มันหรือทำยังไงก็ได้เราเป็นคนเลือกเราเป็นคนตัดสินใจ แต่พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกเราว่า พระเจ้าต่างหากที่เป็นคนมอบให้เรา ดูแลในสรรพสิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็เลยใช้คำว่าคำอุปมาเรื่องเงินตะลันต์ ก็เป็นเรื่องที่อยากจะถามว่าเราจะดูแลทรัพย์สินความสามารถที่พระเจ้ามอบให้เรา ที่เราอยู่ในสังคมปัจจุบันนี้ ยังไง เบื้องหลังพระคัมภีร์ก็คงจะเหมือนกันกับเรื่องของคำอุปมาก็เป็นเรื่องเล่าตามประเพณีแล้วพระเยซูก็เอาเรื่องนี้โยงเข้ามาที่คำสอนของพระองค์ว่าก็มีเจ้านายคนหนึ่งที่กำลังจะเดินทางไกลก็มอบทรัพย์สินของตนให้บ่าวดูแลแต่ละคนที่ไม่เท่ากันแล้วเมื่อ นายไปแล้ว พักใหญ่ๆแล้วก็ในสุดก็กลับมาตรวจสอบบัญชีแต่ละคนก็ต้องมารายงานตัวของตัวเองว่า ไปทำกำไรหรือทำลงทุนอะไรบ้าง มีคำที่ในนี้ใช้ที่สองคำหรือสองกลุ่มที่แตกต่างกัน บ่าวที่ ทำการค้ากลับมาก็เจ้านายก็เรียกเขาว่าเป็นบ่าวที่ซื่อสัตย์นะครับ ให้มาร่วมในความยินดีกับเจ้านายของตัวเอง แต่ส่วนบ่าวที่คนสุดท้ายเนี่ย ก็เจ้านายก็บอกว่าบ่าวชั่วนะเกียจค้านนะก็คงจะใช้คำที่ค่อนข้างจะแรงที่แตกต่างกัน มาดูในข้อคิดนะครับข้อคิดเนี่ยให้ข้อคิดอะไรบ้างประการที่หนึ่งครับ เจ้านายเนี่ยมอบทรัพย์ให้คนใช้ดูแล นะอยู่ในข้อที่14มันหมายความว่าพระเจ้าได้มอบตะลันให้เราดูแลนะตะลันเนี่ยพอจะเปรียบเทียบ เหมือนกับของที่มีค่า ถ้าในสมัยเรานะคงจะใกล้เคียงก็คือเงินสดนะความสามารถเอ่ยตำแหน่งเอ่ยบางคนก็รวมความถึงโอกาสและพรสวรรค์ด้วยว่าสิ่งต่างๆเนี่ยที่พระเจ้ามอบให้เรา ดูแลหรือใช้ในชีวิตประจำวันในสังคมเนี่ย เราดูแลแทนพระเจ้าอย่างไรให้เกิดประโยชน์เพิ่มพูนขึ้นต่อสังคมรอบข้างเรา ต่อ องค์กรเรา เรื่องงานของพระเจ้าอย่างไรให้มันดูและคุ้มค่าตามที่พระเจ้าได้ทรงคาดหวังแล้วก็อยากเห็น จนกว่าเมื่อพระองค์กลับมาแล้วพระองค์ก็จะทรงคิดบัญชี มาดูความหมายที่เพิ่มขึ้นนะตะลันอาจจะไม่ค่อยคุ้นในสมัยนี้ตะลันเนี่ยจริงๆชื่อของมันนี่เป็นหน่วยน้ำหนักนะครับที่ใช้ในการชั่ง 1 ตะลันเนี่ยมีหนักประมาณ34กิโลนะในอัตราปัจจุบัน เพราะในสมัยก่อนเนี่ยเวลาซื้อขายกันนะก็ไม่มีเงินสดนะก็ จ่ายกันด้วยแร่เงินแล้วก็แร่ทองนะครับที่ใช้ชั่งน้ำหนักเอาแต่เนื่องจากแร่เงินแร่ทองที่ตีเป็นแผ่นเนี่ยแต่ละก้อนแต่ละแผ่นมันไม่มีมาตรฐานเพราะงั้นสิ่งที่จะวัดได้ก็คือวัดตามน้ำหนักซื้อวัวหนึ่งตัวนะต้องใช้แร่เงินหนักกี่กรัมอะไรก็ต้องใช้ชั่งเอาเพราะงั้นก็นี่คือมูลค่านะครับมีนักวิชาการได้ข้อคิดเพิ่มขึ้นนะข้อมูลว่า1ตะลันเนี่ยมีค่าเท่ากับค่าแรงประมาณ20ปีโอ้ซึ่งเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างจะสูงมากทีเดียวครับ ก็คนเราแต่ละคนก็มีความเก่ง ความพร้อมที่ไม่เหมือนกันครับบางคนอาจจะทำงานได้เงินมากบางคนได้ทำงานบริษัทได้เงินเดือนเป็นแสนก็มีนะเราจะใช้เงินเหล่านี้เพื่อตัวเราเองหรือจะเพื่อใช้งานของพระเจ้านะครับ คนมีความแตกต่างกันนะครับทำธุรกิจใหญ่ทำธุรกิจเล็ก เป็นศิษยาภิบาลดูแลโบสถ์ใหญ่หรือโบสถ์เล็กหรือเรารับใช้ในงานองค์กรใหญ่หรือองค์กรเล็กก็อาจจะมีความแตกต่างกัน เราจะใช้ความสามารถ ใช้เงินใช้โอกาสเหล่านี้เพื่อสังคม รอบข้างเรายังไงเพื่อองค์กรของเรายังไงหรือเพื่องานของพระเจ้าอย่างไร ครับนี่คือข้อคิดประการที่หนึ่งพระเจ้าได้ทรงมอบตะลัน ให้เราดูแลเราต้องทำความเข้าใจดูว่าพระเจ้ามอบให้เราดูแลเราจะดูแลแทนพระเจ้าได้อย่างไร ข้อคิดที่2เนี่ยอยู่ในข้อที่15นะครับ เราแต่ละคนได้รับตามความสามารถที่ต่างกัน ในพระคัมภีร์ได้บอกว่าเจ้านายเขามอบให้คนหนึ่ง5ตะลันอีกคนหนึ่งก็2ตะลัน แล้วอีกคนหนึ่งคนที่3ก็แค่1ตะลันก็แปลว่า บ่าวแต่ละคนก็ได้รับมากน้อยไม่เท่ากันเข้าใจว่า คนที่เป็นเจ้านายเนี่ยก็คงจะรู้จักบ่าวของตัวเองว่าแต่ละคน มีความเก่งหรือความรับผิดชอบอาจจะไม่เท่ากันครับเหมือนเรานะครับเราแต่ละคนถึงแม้เราจะเกิดในครอบครัวเดียวกัน เราก็มีความฉลาดหรือความเก่งเนี่ยที่แตกต่างกันไป และพระเจ้าก็ทรงมองเห็นเราแต่ละคนที่ มีความพร้อมความสามารถที่แตกต่างกัน เรามีเนื่องจากเราเนี่ย มีความสามารถที่ไม่เท่ากันและโอกาสไม่เท่ากันเราจึงมีโอกาสที่จะสร้างผลงานออกมาเนี่ยแตกต่างกัน แล้วคนเก่งเนี่ยก็หรือฉลาดก็จะสร้างผลงานได้มากหน่อย แต่คนที่เก่งน้อยนะหรือมีโอกาสน้อยก็อาจจะสร้างผลงานน้อย ถ้าเปรียบเทียบเรื่องตัวคนที่เป็นศิษยาภิบาลที่อาจจะเรียนไม่สูงนักนะครับโดยเฉพาะยิ่งศิษยาภิบาลหลายคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยู่ในเขตห่างไกลก็ต้องอาจจะดูแลโบสถ์เล็กๆแห่งหนึ่ง หรือบางคนที่ทำงานในองค์กร เล็กๆนะที่อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จัก โอกาสที่จะเกิดผลงานใหญ่หรือสร้างผลงานใหญ่ก็คงจะยากนะ ก็คือตามความสามารถและตามโอกาสอันนี้ก็จะแตกต่างกันครับ ศิษยาภิบาลที่เรียนจบสูงจบเมืองนอกนะมีการศึกษาดี ก็ย่อมมีความสามารถที่จะดูแลหรือบริหารคริสตจักรที่ขนาดใหญ่ได้ อาจจะดูแลคริสตจักร100คน200คนหรืออาจจะ300คนซึ่งอันนี้ต้องใช้ความสามารถจริงๆในการดูแลและโอกาสที่จะเกิดผลงานที่ใหญ่ก็เกิดขึ้นได้มากอันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับคนที่เก่งแล้วก็คนที่มีความสามารถมากขนาดนั้น พอจะมองเห็นตัวอย่างเปรียบเทียบความแตกต่างกันนะครับ ที่ไม่เท่ากันกับในช่วงแบบ ที่ช่วงโควิดแบบนี้นะก็คิดว่าเราก็รู้ว่ารัฐบาลก็ขอความร่วมมือมานางองค์กรศาสนานะว่า ให้เปิดอย่างระมัดระวังนะให้มีความพร้อมให้มีการตระเตรียมโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่ระบาดหนักๆก็หลายแห่งก็จำเป็นต้องปิดและปรับตัวเองคริสตจักรบางแห่งครับมีสมาชิกที่เก่งทางด้านไอทีนะครับและคริสตจักรมีอุปกรณ์ที่พร้อมก็จะสามารถถ่ายทอดสด ได้นะครับ เรียกว่าอาจารย์อาจจะไม่ต้องมาซะด้วยซ้ำไปอาจารย์อยู่ที่บ้านนะถ่ายทอดได้นะ ส่วนบางคริสตจักรเนี่ย ก็อาจจะไม่มีความพร้อมในระดับนั้นพอทำได้นะ อาจจะต้องบอกอาจารย์ต้องมาเทศนาที่โบสถ์นะมีแค่ผู้นำรายการกับผู้นำนมัสการเท่านั้นเองแล้วก็ส่วนสมาชิกก็ดูทางออนไลน์ แต่ก็มีบางคริสตจักรครับที่ไม่มีสมาชิกที่มีความ เก่งทางด้านไอทีและคริสตจักรเองอาจจะไม่มีอุปกรณ์ทางด้านไอทีเลยอาจจะต้องปิดคริสตจักรชั่วคราวนะไปเลยนั้นเราจะเห็นถึงความแตกต่างในระดับของคริสตจักรที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นแต่กล่าวว่าเรื่องของคำอุปมานี้เราแต่ละคนได้รับ จากพระเจ้าเนี่ยที่แตกต่างกัน ข้อคิดที่3ครับ เจ้านายกลับมาแล้วมีการสะสางบัญชีกับคนรับใช้อยู่ในข้อที่19คำสอนตรงนี้คือว่ามีการคิดบัญชีว่าเราดูแลอย่างไร พอนายกลับมาเนี่ยก็มีการ คิดติดตามเรื่องที่มอบหมายให้กับบ่าวแต่ละคน ครับคนที่1คนที่2ก็กลับมารายงานว่าเอาไปลงทุนนะนายให้มา5ก็กำไร5นะบ่าวก็เจ้านายก็ชมดีเป็นบ่าวที่ซื่อสัตย์นะมาร่วมยินดีกับนายของเจ้านะ คนที่2บอกได้มา2ครับก็ไปทำกำไรได้กำไร2เจ้านายก็ชมแบบเดียวกัน เราให้ข้อคิดตรงนี้น่าสนใจนะครับว่า บริษัทหรือสังคมทั่วไปเนี่ยวัดคน ด้วยผลงานนะครับ เป็นสำคัญหมายความว่าถ้าคุณเป็นคนเก่งในบริษัท นะคุณสามารถทำกำไรให้กับบริษัทมากคุณก็เป็นคนที่มีความสำคัญ แต่พระเจ้าเนี่ย ไม่ได้มองเราและวัดเราด้วย ผลงานมากหรือผลงานน้อยนะครับ พระเจ้าวัดเราแต่ละคนที่ความซื่อสัตย์ว่าเราตั้งใจทำงานไหมเราตั้งใจรับผิดชอบไหมเราพยายามไหม ก็นี่คือความแตกต่างในอันที่หนึ่งเพราะฉะนั้นคำชมเชยของ เจ้านายคนนี้ที่มีต่อบ่าวคนที่หนึ่งคนที่สองเนี่ยเป็นคำชมเชยที่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาจะทำผลกำไรที่ต่างกันมากก็ตามเจ้าเป็นบ่าว ซื่อสัตย์นะฮะก็คือพยายามดูแล ในสิ่งที่พระเจ้าหรือมอบหมายให้แต่คนที่สามเนี่ยได้รับมาหนึ่งตะลันต์ก็เอาไปฝังดินนะไม่อยากจะ ทำอะไรนะครับไม่อยากต้องดูแลหรือว่ารับผิดชอบ พอเจ้านายกลับมาเนี่ยอ๋อนายครับนี่ครับหนึ่งตะลันต์เอามาคืนนะยังอยู่ดีครบถ้วนนะไม่ได้หายไปไหน เจ้านายก็ใช้คำว่า เจ้าบ่าวชั่วและเกียจค้านซึ่งมันมีความหมายบอกว่าเหมือนกับว่าบ่าวคนนี้ไม่ได้ทำอะไรเพื่อนายเลยไม่ได้ให้ตะลันหรือเงินอันนี้เกิดประโยชน์เพื่อนาย หรือเพื่อสังคม แต่เขาทำเพื่อตัวเขาเองคือสบายไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ตะลันเนี่ยเพื่อตัวเอง ในการกินดื่มใช้นะ โดยไม่ได้คิดถึงงานของพระเจ้าโดยไม่ได้คิดถึงสังคมที่จะได้รับประโยชน์ได้รับการพัฒนาก็เป็นสิ่งที่เจ้านายหรือพระเจ้า ไม่ได้รู้สึกดีต่อ ความรับผิดชอบที่เราจะมีต่อสังคมนั้นเป็นข้อคิดในประการที่3นี้ก็คือ มีการคิดบัญชีว่าเราดูแลมาอย่างไรเราดูแลเพื่อนายหรือว่าเราดูแลเพื่อ ความสุขสบายของเราเองพระคำของพระเจ้าตอนนี้ให้ข้อคิดกับเราว่าพระเจ้าได้มอบตะลันให้เราดูแล เราแต่ละคนได้รับตามความสามารถและมีการคิดบัญชีตามเวลาว่าเราดูแลมันอย่างไรครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ โอกาส ความสามารถ ทรัพย์สิน ที่พระเจ้าให้กับเราในการดูแล ในใช้ชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าได้ทรงให้พระคำนี้ก็เตือนใจเรา ว่าเราจะต้องตั้งใจดูแลในสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราอย่างดีที่สุดเพื่อ งานของพระเจ้าเพื่อสังคมจะดีขึ้นและเป็นประโยชน์ต่อสังคมและเป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้าง เพื่อเราจะไม่ได้ใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อตัวของเราเอง อธิษฐานขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน สำหรับผู้ที่ชมนะครับถ้าเข้ามาชมแล้วอย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผ่านทาง YouTube ของ CGNTV ได้นะครับคนที่เข้ามาแล้วอาจจะคอมเมนต์ติชมในรายการผ่านทางข้างล่างนะครับช่องข้างล่างขอบคุณมากครับ